สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางเราห้องสมุดประชาชนอำเภอชุมแพสกรอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นมีสาระเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่มีการขุดค้นพบชุมชนโบราณที่มีมาอย่างยาวนานถึง สองพันห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย ปี และเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณคดีประวัติศาสตร์วัฒนธรรมของอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ
บนพื้นที่อันกว้างใหญ่ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ย้อนหลังไปเป็นเวลาหลายพันปี บริเวณที่เรียกว่าโนนเมือง อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เคยเป็นที่อยู่อาศัยของคนโบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์ ถือเป็นหนึ่งในแหล่งอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง บนผืนดินไทย
นี่คือเรื่องราวที่เรากำลังจะนำท่านไปพบกับความลับอันยาวนานที่ถูกฝังไว้ใต้พื้นปฐพีแห่งนี้ โนนเมือง ย้อนหลังไปมากกว่า ห้าสิบ ปี ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ได้ค้นพบหลักฐานของชุมชนโบราณบ้านโนนเมืองโดยบังเอิญ และนั่นก็นำมาสู่การศึกษาข้อมูลของกรมศิลปากรครับ
ที่แถวนี้ ถ้าว่าเป็นไทยก็เฮี้ยนเนาะถือว่าผีดุ วันพระวันศีลจะมีเสียงคนพูดกัน ถ้าเดินมาเงียบๆนั่งไปก็ดีเสียงคนคุยกันมบแมบ ถ้ามาคนเดียวก็บ่กล้านะ ก็ว่าผีดุมันเฮี้ยนมันอย่างนี้อย่างนี้ ที่นาแปลงอยู่ติดๆกับนี่ เวลาไถนาเนาะไถไปไถไปมันก็ไปโดน มันก็เกะกะแกก็เลยขุดหลุมกว้างงัดลง เขาก็เลยบอกว่ามีใบเสมาอยู่ตรงนี้
จากหลักฐานที่ปรากฏให้เห็นทำให้กรมศิลปากรประเมินแล้วว่าแหล่งโบราณคดีบ้านโนนเมืองสมควรได้รับการศึกษาอย่างจริงจังครับจึงทำการขุดค้นทางโบราณคดีในเวลาต่อมา
เมื่อนักโบราณคดีจากกรมศิลปากรเริ่มทำการขุดค้นอย่างจริงจัง ก็ได้พบกับสิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องประหลาดใจอีก หลุมศพของคนก่อนประวัติศาสตร์มากมาย ถูกฝังอยู่ณพื้นที่แห่งนี้
และนี่คือหนึ่งในหลายๆหลุมที่ขุดค้นในบริเวณนี้ครับเพียงแค่หลุมเดียวเท่านั้นเมื่อขุดไปลึกพอสมควรพบโครงกระดูกของคนและสัตว์โครงกระดูกของคนนั้นมีแปดโครงด้วยกันทั้งชายหญิงและเด็กครับ
คือเราพบโครงกระดูกเนี่ยสามสิบห้าโครงซึ่งก็เรียกว่าเยอะมากเนาะสามสิบห้าโครงในการขุดตรงนั้นน่ะ แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าก็มีโครงกระดูกที่มีความสำคัญขึ้นมา คือโครงกระดูกที่มีต้มหูแล้วก็เป็นกำไลเปลือกหอยเราก็สงสัยกันว่าเอ๊ะมาได้ยังไงเพราะว่าถิ่นอีสานนึกออกมากับเปลือกหอยทะเลนี่มันมันช่างห่างไกลกันเหลือเกิน
จะเห็นได้ว่าโครงกระดูกสองโครงที่ฝังอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้แต่มีลักษณะการฝังที่ไม่เหมือนกันครับโครงแรกจะมีกำไลที่ทำจากเปลือกหอยบริเวณข้อศอกทั้งสองข้างแต่โครงนี้ครับ มีภาชนะที่ทุบให้แตกละเอียดรองอยู่ใต้โครง และนอกจากนี้ครับมากกว่าสามสิบโครงกระดูกที่ค้นพบบริเวณนี้ก็มีลักษณะการฝังที่แตกต่างกันครับ
บางหลุมถูกฝังพร้อมภาชนะดินเผาที่ถูกทุบให้แตกจำนวนมาก บางหลุมมีเครื่องประดับจากเปลือกหอย บางหลุมก็มีแค่ศพ
โครงกระดูกที่ที่พูดถึงว่ามีต้มหูเปลือกหอยหรือกำไลเปลือกหอยเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีฐานะทางสังคมสูงกว่าโครงกระดูกอื่นๆที่เราเจอ สมมติว่าของที่แลกเปลี่ยนมาจากที่ไกลราคาจะต้องสูงขึ้นเป็นธรรมดาใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะนั้นมันจะแสดงฐานะของคน
แต่ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่าง นอกจากของใช้ที่ฝังให้แต่ละศพต่างกันแล้ว ศพเหล่านี้ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ จนน่าสงสัยว่าโครงกระดูกที่มีอายุหลายพันปียังคงอยู่ในสภาพเช่นนี้ได้อย่างไร
ลองดูโครงกระดูกโครงนี้ครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆดูที่ฟันบนครับ น่าจะอยู่ครบเกือบทุกซี่ แล้วกระดูกแต่ละท่อนก็อยู่ในสภาพที่ดีมากครับไม่เปื่อยยุ่ยเหมือนที่อื่น เหตุผลก็คือดินบริเวณนี้มีเกลืออยู่น้อยความชื้นจึงน้อยตามไปด้วย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมโครงกระดูกเหล่านี้จึงเสียหายน้อยมากครับ
นับเป็นความโชคดีที่สภาพของดินในบริเวณนี้นั้นส่งผลให้หลักฐานต่างๆยังคงอยู่ในสภาพดีเยี่ยมรวมถึงสิ่งนี้ด้วย
ตรงนี้ครับมีลักษณะเป็นหลุมที่ขุดลงไปสันนิษฐานว่าเป็นหลุมเสาซึ่งอาจจะเป็นหลุมเสาของสิ่งปลูกสร้างอย่างเช่นบ้านก็เป็นไปได้ แต่ก็อยู่ใกล้โครงกระดูกมากๆครับทำให้มีข้อสงสัยว่าทำไมถึงฝังศพอยู่ใกล้กับตัวบ้านแบบนี้ ใกล้กันมากๆครับ
หลุมเสา หลุมเสาที่ว่านั่นก็คือหลุมเสาบ้าน เมื่อศาสนามันเปลี่ยนการทำพิธีกรรมก็เปลี่ยน จากที่อยู่อาศัยทั้งปลูกสร้างบ้านอยู่ตรงนั้น แล้วก็ฝังศพอยู่ในบริเวณพื้นที่เดียวกัน บางเนินบางวัฒนธรรมเขาก็แยกระหว่างที่อยู่อาศัยกับที่ฝังศพก็คือเขาอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ อีกแบ่งพื้นที่อีกส่วนหนึ่งเป็นที่ฝังศพ แต่บางพื้นที่ก็เขาก็ ทั้งปลูกนั่นคือคนตายก็ก็ฝังใต้ถุนบ้านหรืออะไรต่างๆ จึงปรากฏพวกหลุมเสาอะไรต่างๆกรณีนอนเมืองเนี่ยบ้านเขาปลูกอยู่เนี้ย พอคนในบ้านในในครอบครัวเขาก็ฝังลงไปที่ตรงพื้นที่ของเขานั่นแหละ
นอกจากโครงกระดูกและหลุมเสาแล้ว ยังมีอีกหลายอย่างที่ถูกค้นพบในบริเวณนี้ ไม่ว่าจะเป็นคูน้ำคันดินที่ถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือมนุษย์ หรือโบราณวัตถุในสมัยต่อๆมาอีกมากมาย
สิ่งที่น่าแปลกใจและเป็นคำถามชวนให้สงสัยก็คือว่าจากร่องรอยของวัตถุโบราณทั้งหมดที่ค้นพบที่บริเวณพื้นที่โนนเมืองแห่งนี้ต่างบ่งชี้ว่าที่นี่มีการอยู่อาศัยอย่างต่อเนื่องมายาวนานครับตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เรื่อยมาจนถึงทวาราวดีและล้านช้างแต่แล้วที่แห่งนี้กลับถูกทิ้งร้าง ไม่เหลือผู้คนหรือคำตอบใดๆเลย
มีคำถามถามผมอันว่าคนหายไปไหนหมด คิดว่าตอนหลังเนี่ยมันมันเจริญมากๆเนี่ยมันมีหลายเมือง
มันก็ไปอยู่ที่
มันจะรวมมันก็เรียกมันจะหายไปโดยอัตโนมัติมันจะเมืองใหญ่กินเมืองเล็ก
เมือง
อีกอีกอีกอันหนึ่งที่คนหายไปก็เพราะว่าเพราะเราไม่เจอที่เราไม่เจอเพราะว่าพุทธศาสนาเนี่ยมันเข้ามาแล้ว
จะกินไปเรื่อย เออ
ใช่
ที่เราเรียกว่าสมัยทวารวดีความเชื่อของคนในสมัยทวารวดีก็ไม่ฝังแล้วจะเผาเราก็เลยจะไม่เจอไงเพราะฉะนั้นผมเข้าใจว่าประเด็นเนี้ยมันทำให้เราไม่เจออะไรมากมายนัก
ก็เผาหมด
โดยเฉพาะที่เรียกว่าโครงกระดูกหลังสมัยทวารวดีแล้ว
อย่างไรก็ดีสิ่งที่ค้นพบนั้นยังเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับเพราะการขุดค้นในพื้นที่โนนเมืองแห่งนี้ทำไปยังไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าหากนักโบราณคดีสำรวจพื้นที่แห่งนี้เพิ่มเติมเราอาจจะเจออะไรมากขึ้นไปอีกก็ได้ครับ
เราคิดว่าตอนนี้ความสำคัญของแหล่งโบราณคดีโนนเมืองเนี่ยเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญที่กรมศิลปากรก็ให้ความสำคัญที่เราเข้าไปศึกษาและก็พัฒนาให้เป็นแหล่งที่คนสามารถที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้เราต้องทำงานวิชาการเพิ่มขึ้น เราต้องศึกษาวิเคราะห์วิจัยมากขึ้นเราต้องนำองค์ความรู้ที่ได้จากข้อมูลหลักฐานทางโบราณคดีมาแบ่งปันให้กับสังคมมากขึ้น มันต้องมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลองค์ความรู้เนี่ยให้มันกว้างขวางยิ่งขึ้นในระดับสากลต่อไป
เนินดินกว้างใหญ่ที่ชื่อว่าโนนเมืองแห่งนี้ยังคงมีเรื่องราวและปริศนาอีกมากมายที่หลับไหลอยู่ใต้พื้นดิน รอการขุดค้นจากนักโบราณคดีที่ทำงานอย่างหนักเพื่อหาคำตอบ และพัฒนาพื้นที่แห่งนี้ให้ก้าวสู่แหล่งโบราณคดีสำคัญ ระดับภูมิภาคต่อไปในอนาคต
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากได้รับชมแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณคดี ประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมของอำเภอชุมแพ จะเห็นได้จากการสร้างหลักฐานอัตลักษณ์ทางประวัติศาสตร์ โบราณคดี และวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยนำเอาแหล่งโบราณคดีโนนเมืองมาเป็นส่วนหนึ่งของคำขวัญประจำอำเภอ และยังเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกด้วยนะครับ ทั้งนี้ขอขอบคุณคลิปข้อมูลดีๆจากกรมศิลปากรที่ได้นำเสนอถ่ายทอดวัฒนธรรมเป็นอย่างยิ่งครับ